บดสวดพัดเทกรัตะคาถาแปลอตีิตังนาณวาขเมยานาปฏิกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพผ้วงสิ่งถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปหินันตังอาปัตัญจะอาณาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตะทะตาทาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังปุปปังตังวิทานะมานูภะ ขึ้นจะพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจำแจ้งไม่งอนเง่นคอนแขนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารานางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังขารันเตนะ มหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหุรัตตามาตันทิตังเตตังเวพัตเทการัตโตติสันโตอาเจคเตมุนิ มูนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่นั้นไม่เกียดต้คานทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบุสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคนะแปลสัพเพสังฆาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสพเพสังขาราทุค่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรม,มาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราเราว่าตัวตนของเรา ทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายะมริตตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะนะปาริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็น,ปนที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอานิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาระนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะะ่าตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอ,อจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาณูครันปัสจากวิญญาณ ชุดทูอันเขาทิ้งเสียแล้วอาธิเศษสติจากนอนทับปะทะวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงข้ารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวาตาสังคารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออปปาทาวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอปปาชิตวานิรุชนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอูปะสัมูสุขโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสูจามาริสเตรที่ตายแล้วและกำลังจะตายเตเทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอตทาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตาย,ยังกินจิยังกินจิกุสสังกรมมสเปหิภะเ,ะเตหิกตังปุญญังนังอนุโมทันตุสุนันตุโพนตุ เยเทวาอาสัมิงเทเนธาเนอาทิคตาทีคายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาฆาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสัพเพสามตินังสามิตจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายาอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายาอิติภะคะวานโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายาอิติภะคะวาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเป้าเรโพธิ้าเรตหิงตหิ ธรรมธาเนนผวันตูปุชิตาสุทิงกโรนเตทวิหารมันทเลเทราจมัชนานวกาจะพีคาวสสารมิการธานปติอุปปสกาคามาจะทาเซนิมา จอิสระสะปาณภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาูุชายเยปีอาจะาอันทัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปปาติกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจะเตสะเพปิทุขัส การุณตุสังขายังธาตุจิรังสตังธรรมังธรรมัตถะจะปุฆลาสังโฆตุสมะโควาทะอาธายะจหิตายะจามเฮระขตุสัตถโมสัมภิติธรรมะจาริโนมุทิงสัมปะบริอุเนยัง ยามาทธรรมะอริยปเวีทิเตปัสนนาหุนตุสังเพปปานิโนพุทธศาสนสัมมาทังปวิชนตุกาลิเทวบาวสตูวุทธิภาวายสะตานังสมิทังนิตุเมทานิมาตาปิตาจารตระชังนิ จังรักขันติอุตตะกังเอวังธรรมเมนะระชาโนปชังรักขันตุสพัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสงท่งเทวนา ทุกขปตฏิจนิทุกขพยาปตฏิจนิพยาโสกปาฏิจณุโสกหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจอัมเหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานาังทัทันตุสัทธายาสีลังรักคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขาดชันตุเทะวะตาคตาสุมังคะสุมังคุคาถา หุนตูสัพังสุมังฆารังรักขันตูสพัพเทวตาสะาพุทธานุภาเวนสุทีหุนตูนิรันตารังหุนตูสัพังสุมังฆารังรักขัน ตสุสัพเทวตาสัพพัรมานุภาเวนโสทธีหุนตุนิรันตรงหุนตุสัพพังสุมังฆารังราคันตูสัพเทวตาสัพพังฆานุภาเวนโสทธีหุนตุนิรันตรงสัพพีพุทธาพลักพตาปัจเจ กานั้นจะยังพาลังอรหันตานั้นจะเตเชนาระขังพันธามิสาพโส สัพเพพุทธาภรพปตตาปเจกานันจะยังพ้าลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามีสัพพโซสัพเพพุทธาภรพปตตาปจิกานันจะยังพาหลังอรหันตานันจะเตเชนาระกขังพันธามีสัพพโซสัพเพพุทธาภรพปตตาปจิกานันจะยังผ้าลังอรหันตานันจะตีเชนารักขังพันธามีสัพพโซ สัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลาลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลาลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะ ยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระปตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระปตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสู ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิ i t พระบรมราชินีนาถพระบรมราชนนารราชนนีพันปีหลวงผู้เดสด็จสู่สวรรคาลายัยขออนิสงฆ์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพมิ่งมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีความงามตลอดกาลละนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อานุโมทนา สาธุการในบุญและกุศลนี้โอระสิทธิ์ประสาทพ,พรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายอดสิธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงอมริเนได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ